เห็ดเนี้ยเราเคยเห็น แต่ว่าไม่เคยกินเลย แล้วก็ไม่เคยทำอาหารเมนูนี้ อ่า ของเขาก็จะมี แต่มีคนบอกว่าถ้าเขาไม่อยู่ช่วยเผ็ดผัดเห็ดเนี้ย ให้เด็กกินหน่อย เราก็เลยจะต้องไปถามอาจารย์ยูว่าไอเห็ดเนี้ยมันผัดอะไร ผัดยังไงและใส่อะไร เครื่องของเขาก็จะมี อ่า มีเห็ด มีเนย มีกระเทียมสับ เขาบอกว่าถ้าใส่แต่เกลือกับ อ่า พริกไทย ก็อร่อยแล้ว เขาพูดอย่างนี้นะ แต่เรา อ่า และเมนูเนี้ย ก็จะต้องกินคู่กันกับปลาแซลมอน เราก็จะตามทอดปลาแซลมอนกับเนยเหมือนปกติทั่วไป ซึ่ง จะกลับเอาด้านหนึ่งลง คล้ายๆกับจีอะค่ะ พอเขาเหลืองแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย เราตั้งกระทะใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็จะเอาเนยและกระเทียมสับลงไป ใน ใน ในกระทะร้อนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาเห็ดแชมปิญองเนี่ยลงไปเลย และอาจารย์กูบอกว่าเขาจะต้องผัดแบบแห้งๆแบบนี้ ไม่ค่ะ เราจะเติมน้ำซุปลงไป เพราะเราไม่มั่นใจว่าไอเห็ดเนี่ยมันจะสุกหรือเปล่า จัดการเทน้ำซุปเลยค่ะ กระทะร้อนๆ ทุกอย่างก็จะฟูขึ้นมา จะทำให้เห็ดเราสุกเลย เขาบอกว่าใส่แต่เกลือกับพริกไทยใช่ไหม เราคิดว่าเราเติมน้ำมันหอยไปดีกว่า นิดหน่อย น้ำมัน น้ำมันหอยนิดหน่อย และ ซีอิ๊วขาวอีกนิดหน่อย เราคิดว่ารสชาติจะโอเคกว่า เติมแค่เกลือกับพริกไทยเนี่ยค่ะ เติมลงไปนิดหน่อย เห็น เห็นไหมคะ ซีอิ๊วขาวก็นิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยก็เติมพริกไทยเลยค่ะ ตามสูตรต้องเติมพริกไทย เราเติมน้ำซุปไปเนี่ย ปกติแล้วถ้าเราผัดเสร็จเนี่ยเขาจะแห้งค่ะ เราก็เลยแบบต้องเติมน้ำซุปหน่อย เขาจะได้สุก เราได้เตรียมปลาแซลมอนและข้าวสวยไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะทำเป็นข้าวจานเดียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำผัด เห็ดผัดเห็ดเมื่อกี้นะคะ ลงมาเทลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ แห้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ปลาแซลมอนนี่เราก็จะมี ราดเทริยากิไปอีกหน่อยนิดหนึ่งนะคะ มาดูหน้าตากันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เห็ดแชมปิญอง